วัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในปฐมกาลบทที่ 14 จะมีการมาศึกษาด้วยกันนะครับ ถ้าเรายังจำได้นะครับในบทที่ 13 เนี่ย โรทที่เป็นหลานได้เลือก แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ทั้งหมดเลย เพราะว่ามีเรื่องขัดแย้งกันในการ ทุ่งหญ้าไม่พอสำหรับเลี้ยงสัตว์ของทั้งคู่นะครับอับรามก็บอกให้แยกไป และในสุดหลานคนนี้ก็เลือกที่อุดมสมบูรณ์ แล้วไปอยู่ในเมืองที่มีปัญหาในเวลานี้นะ คือเกิดสงครามนะ คือเมืองแถบที่เขาอยู่คือเมืองในโสโดมโกโมรานั่นแหละ แต่เวลานั้นอย่างพระเจ้ายังไม่ได้ล้างเมืองนี้ด้วยไฟกำมะถัน แต่ให้เกิดสงครามนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 14เนี่ยได้บอกว่า เมืองโสโดมโกโมราเนี่ยรวมกันเป็นพันธมิตรเนี่ยมีกษัตริย์ถึง5องค์ด้วยกันนะครับ แต่กษัตริย์5องค์เนี่ยที่ต้องรวมหัวกันนะเพราะว่าเป็นเมืองขึ้นของกษัตริย์4องค์นะซึ่งกษัตริย์ที่เป็น องค์หลักเลยก็คือ เคโดลาโอเมอร์นะครับ กษัตริย์เมืองเอลามซึ่งเป็นหัวหน้าของ4กษัตริย์นี้นะครับก็เกิดกบฏไม่ส่งเครื่องบรรณาการให้ ดังนั้น กษัตริย์ เคโดลาโอเมอร์เนี่ยก็รวมกับกษัตริย์อีก4องค์นะ มาโจมตี เมืองทั้ง5เมืองและรวมทั้งโสโดมโกโมราด้วยในสุดก็มีชัยชนะเลยนะครับ จับ ประชาชนในทุกเมืองนั้นไปรวมทั้งโลดก็โดนจับไปด้วยทั้งครอบครัวของโลดทรัพย์สินของโลดก็โดน กองทัพเหล่านี้ที่มีชัยชนะยึดไป เมื่ออับรามทราบข่าวนะครับ เขามีคนแค่318คนเท่านั้นที่รวบรวมได้นะที่มีฝีมือในการรบนะครับแล้วเราจะเห็นว่าอับรามคนนี้นะครับ เขาได้มีกองกำลังของเขาด้วยนะคือ318คนเนี่ย แต่ถามว่า318คนที่เขามี จะสามารถสู้กองกำลังที่มีกำลังพลนับแสนคนนะ แล้วก็เป็นกองกำลังที่ฮึกเหิมเพราะมีชัยชนะต่อกษัตริย์ ทั้ง5องค์นั้นแล้วก็เมืองใกล้เคียงนั้นเขาโจมตีพ่ายแพ้เป็น ลาบเป็นหน้ากองไปหมดเลย แต่เราขอบคุณพระเจ้าพระธรรมตอนนี้ทำให้เราเห็นว่าหนึ่ง แม้หลานคนนั้น เห็นแก่ตัวในการเลือกที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ได้ห่วงลุงตัวเองเลยว่า สัตว์ของลุงจะอยู่ยังไงจะกินยังไงนะครับ แต่อับรามเป็นคนของพระเจ้าไม่เคย โกรธแค้นหลานคนนี้เลย เมื่อทราบข่าวหลานคนนี้ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ก็ยังรักและห่วงใยนะครับ ออกรบเองด้วยนะครับพร้อมกับ คนของท่านนะครับ318คน แล้วเวลานั้นนักวิชาการพระคัมภีร์ได้บอกว่าอายุของอับรามตอนที่นำ คนไป โจมตีกับทหารเป็นแสนเนี่ย318คนอายุของท่านก็ประมาณ80หรือ85ปีนะนี่นักวิชาการพระคัมภีร์คำนวณเอานะคน80กว่าแล้วนะ ยังมีหัวใจที่จะออกรบสู้ แต่ในสุดในพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่า พระเจ้าได้ ประทานสติปัญญาให้กับอับรามนะครับ คน318คนในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า อับรามได้แบ่งก็เป็นกลุ่มย่อยเลย นะอาจจะกลุ่มละ5คน10คนเนี่ย แล้วตอนกลางคืนก็ ให้แต่ละกลุ่มย่อยเข้าไปโจมตีทหารซึ่งอาจจะบางจุดบางแห่งก็เฉลิมฉลองชัยชนะ ดูแลเฉลยศึกอยู่ ในสุด การรบแบบนี้เขาเรียกการรบแบบกองโจร กองกำลังน้อยแต่สามารถมีชัยชนะต่อ กองกำลังเรือนแสนได้ ก็โดยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า โดยพระเจ้า ที่อยู่ฝ่ายอับราม แล้วในที่สุดอับรามนั้นก็มีชัยชนะต่อสงครามนี้ สามารถช่วยโลทและครอบครัวให้พ้นจาก การเป็นเฉลยศึกครั้งนี้ด้วย ดังนั้นในพระธรรมตอนนี้ ตั้งแต่ข้อ1นะครับ ถึงข้อที่16ของบทที่14ในพระธรรมปฐมกาลเราจะเห็นว่า คนของพระเจ้านั้นหนึ่งไม่เคยมีความอาฆาตพยาบาทเลยเฉพาะกับญาติ สนิทของเขาก็คือหลานแท้ๆเนี่ย ถึงแม้หลานจะทำไม่ดีกับ ลุงอย่างไรลุงที่เป็นคนของพระเจ้ายังรักหลานเสมอ และเมื่อหลานตกทุกข์ได้ยากลุงก็พร้อมเสมอที่จะเสี่ยงชีวิตเลยนะ โดยความเชื่อเลย ตายเป็นตายแต่เชื่อว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายอับรามแน่นอนอับรามมีความเชื่ออย่างนี้ จึงนำคน318คนนี้ไปทำสงครามนั่นคือ คนของพระเจ้า ไม่มีความอาฆาตพยาบาทหรือโกรธเคืองคนที่ทำให้เขาต้องเสียใจ แต่ คนของพระเจ้าทำทุกสิ่ง โดยมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในที่สุดคนของพระเจ้าก็มีชัยชนะ นั้นใน พระธรรมปฐมกาลบทที่14เป็นเหตุการณ์ที่เราได้เห็น ภายในจิตใจคนของพระเจ้า และก็เป็นแบบอย่างกับเราทั้งหลายในวันนี้ว่า ท่ามกลางพี่น้องของเรา ญาติสนิทของเราคือพี่น้องที่มีความเชื่อเหมือนกับเราเป็นคริสเตียนเหมือนกับเราเนี่ย ถ้าเรา เห็นบางคนทำผิดพลาดหรือทำให้เราเสียใจ เรามีใจโกรธเคืองพี่น้องนั้นไหม เรายังสามารถอธิษฐานเผื่อเขาได้ไหม เมื่อเราทราบข่าวเขามีปัญหาเขาตกทุกข์ได้ยากเนี่ย เราพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขา เหมือนกับอับรามไหม และในการที่เราจะเข้าไปช่วยใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เราพึ่งพาพระเจ้าเหมือนกับอับรามไหม อับรามผมรู้ว่าเขารู้กำลังของเขามีแค่318คนเขารู้อย่างไรถ้าโดยเขาแล้วไม่มีทางจะชนะศัตรูได้เลย แต่เขารู้ว่าเขาพึ่งพระเจ้า และพระเจ้านำเขาเขาพึ่งพาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเขาแบ่งคน318คนเป็นกองโจร รบแบบกองโจร นะซึ่งในปัจจุบันนี้ทหารก็เอายุทธวิธีนี้มาใช้เหมือนกันในประเทศที่มีกำลังทหารน้อยๆเนี่ยเขาสู้กองทัพใหญ่เขาก็จะรบแบบนี้แหละ นั่นคือสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้กับเขา เราขอบคุณพระเจ้าเราจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราคือว่า เราจะให้อภัยคนที่ทำ ผิดกับเราได้ โดยความรักของพระเจ้า แต่การที่เราจะช่วยใครสักคนหนึ่งนั้น เราจะช่วยโดยกำลังของตัวเองไม่ได้แน่นอนไม่มีทางชนะเลย โดยเฉพาะที่เราจะต่อสู้กับผีมารซาตานนะ ไม่มีทางเลยแต่โดยการพึ่งพาพระเจ้า โดยการทรงนำของพระเจ้า เราสามารถจะช่วยพี่น้องของเราได้ และเราจะมีชัยชนะได้ ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าเชื่อว่าเรื่องของอับราฮัม ที่ไปช่วยหลานคนนี้นะครับ ถึงแม้อายุ จะ80กว่าแล้ว แต่โดยพละกำลังที่มาจากพระเจ้าโดยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เขาสามารถช่วยหลานได้ ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าเรา จะสภาพของเราอาจจะไม่พร้อมดูเหมือนมีหลายอย่างไม่พร้อมในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก ที่เป็นญาติสนิทของเรา ที่เป็นพี่น้องร่วมความเชื่อของเรา ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าอยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้าเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้และมีชัยชนะได้เช่นกันนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ